ครับสวัสดีครับก็มาพบกับรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนัฐธรเกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคบล. KGI นะครับ สำหรับภาพรวมตัว SET Index ในรอบเช้านะครับก็เป็นภาพของการแกว่งฟื้นตัวขึ้นไปนะครับโดยที่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นอยู่ในช่วงของการทดสอบบริเวณแนวต้าน 1270 1280 นะครับแต่ว่าเช้านี้ก็ยังไม่ผ่านนะฮะก็เป็นการย่อตัวลงมา อย่างไรก็ตามก็ยังเป็นลักษณะของการแกว่งบวกได้ในรอบเช้านะครับก็ปิดบวกไปราวๆสัก5จุดนะครับก็ปิดไปที่บริเวณ 1,270 มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 2.35 หมื่นล้านบาทนะครับ โดยในรอบเช้านะครับมีแรงซื้อหลักๆเนี่ยมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยเฉพาะตัวเดลต้านะครับตามมาด้วยกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มขนส่ง ระหว่างวันก็มีการลงไปทำ low บริเวณ 1267 นะครับ แล้วก็ขึ้นไปทำ high บริเวณ 1275 นะครับในภาพราย 60 นาทีเราเห็นได้ว่าตัวดัชนีเนี่ยยังเป็นภาวะของการแกว่งสะสมในกรอบของตัว rectangle หรือว่ากรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เราเห็นได้ว่าฐานแนวรับบริเวณ 1230 เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็แนวต้านบริเวณ 1280 เช่นกันเป็นแนวต้านที่คอยกดดัชนีลงมานะครับ อย่างไรก็ตามหากเราพิจารณาในภาพราย 60 นาทีเนี่ยการฟอร์มตัวในปัจจุบันเป็นลักษณะ sideway up ขึ้นไปตามกรอบนะครับ จุดสำคัญนะครับในรอบนี้เนี่ยถ้าจะเห็นรอบของการเปิด upside ของตัว SET Index เนี่ย ต้องข้ามนะครับแล้วก็ปิดอย่างน้อยให้ยืนเหนือบริเวณ 1275 ถึง 1280 ให้ได้นะครับ ซึ่งถ้าหาก ปิดยืนได้เนี่ยก็น่าจะเห็นการเปลี่ยนแนวโน้มจากรอบพักตัวเป็นลักษณะของการแกว่งในขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในช่วงก่อนหน้าเป็นการพักตัวในรอบ 1 เดือนไปแล้วนะครับ กรอบการเคลื่อนไหวในรอบบ่ายนะครับ เรามองแนวรับที่ 1260 1264 ส่วนแนวต้านก็ 1275 ถึง 1280 นะครับ สำหรับ Most Active Value นะครับจะมีตัวของปตทนะครับ KBank Gulf นะครับ Delta แล้วก็ตัว CPALL นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกราฟกันดูนะครับตัวแรกพอตัวปตทนะครับก็ต้องบอกว่าปตทเนี่ยผมถ้าดูในเชิงเทคนิคแล้วเนี่ยมองว่าผ่านแนวโน้มขาลงไปแล้ว ข้อสังเกตเราเห็นนะว่าราคามีการยืนค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับแล้วก็เป็นรอบของการแกว่งพักตัวรูปแบบสี่เหลี่ยม มองปตทนะครับแนวรับนะครับอยู่ที่ 31.25 ตรงนี้ไม่ควรหลุดนะครับโดยแนวต้านประเมินไว้ที่ 33.50 นะครับแล้วก็กรณีผิดทางนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า 30.5 เนี่ยเป็นจุด stop loss ไป ถัดมาเป็นตัว KBank นะครับรอบราคา KBank ยังเป็นภาวะการแกว่งในแนวโน้มขาขึ้นนะครับคือราคายังสามารถยืนค่าเฉลี่ยได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็น 10 วัน 75 วัน แล้วก็ 200 วัน ในรอบราคาปัจจุบันเป็นการแกว่ง sideway up ขึ้นไปนะครับก็เป็นช่วงของการทดสอบแนวต้านนะครับมองแนวต้านที่ 175 เนี่ยก็เป็นจุด take profit ระยะสั้นนะครับโดยที่แนวรับเนี่ยอยู่ที่ 170 แล้วก็จุด cut loss ถ้าลงมาแตะ 167 นะครับ ตัวถัดมานะครับเป็นตัว Gulf นะครับก็ในรอบราคาเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เป็นแท่งเทียนแดงๆลงมานะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วยังมีแรงซื้อกลับขึ้นมากลับมายืนค่าเฉลี่ย 75 วันขึ้นมาได้นะครับยังคงเป็นภาวะการแกว่งออกข้างเพื่อรอเลือกทางอีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรับตัว Gulf เนี่ยอยู่ที่ 45 บาทบวกลบนะครับโดยที่แนวต้านอยู่ที่ 48 แล้วก็ให้จุด cut loss ไว้ถ้าต่ำกว่า 43 บาทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Delta นะครับ Delta เป็นภาวะการแกว่งในแนวโน้มขาขึ้น แต่ว่าในรอบราคาปัจจุบันเนี่ยก็เป็นรอบของการพักตัวอยู่นะครับตราบใดที่ไม่หลุดต่ำกว่า 141 เนี่ยคิดว่าน่าจะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ โดยที่แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ 148 ถึง 155 แล้วก็ถ้าหลุดต่ำกว่า 138 เนี่ยก็ต้อง stop loss ไปก่อน เพราะว่าในรอบพักตัวอาจจะเปลี่ยนไป อาจจะเป็นการแกว่งรอบของการปรับฐานลงมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Delta นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวของCPALL นะครับ รอบราคาของตัว CPALL เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรอบของการ laggard อยู่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆในกลุ่มนะครับ แต่ว่าในเชิงของตัว price pattern แล้วเนี่ยผมมองว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ คือราคามีการเบรกนะครับหรือว่าการยืนนะครับโซนบริเวณ neckline ของ Double Bottom ได้นะครับ CPALL เนี่ยถ้าไม่หลุดต่ำกว่า 47 เนี่ยผมว่ายังสะสมได้นะครับ แนวต้านก็มองไว้เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันจะอยู่แถวๆบริเวณ 50 แล้วก็ถ้าผิดทางเนี่ยก็ให้จุด cut loss ถ้าต่ำกว่า 45 บาทนะครับสำหรับหุ้นเทคนิคในรอบบ่ายเนี่ยที่เราเลือกมานะเราเลือกเป็นตัวของ TKN นะครับ TKN เนี่ยต้องบอกว่าในเชิง pattern เนี่ย เป็นรูปแบบของการกลับตัวอย่าง Cup with Handle นะครับโดยที่สัญญาณเชิงบวกเนี่ยได้เกิดขึ้นนะครับจากตัว MACD เนี่ยกลับมายืนเหนือแกนศูนย์ได้นะครับพร้อมทั้งในรอบราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงทดสอบค่าเฉลี่ย 75 วัน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในรอบราคารอบวันก่อนเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ลงมา test ค่าเฉลี่ย 75 วันเนี่ยจะมีแรงขายกด แต่รอบนี้เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาส เปลี่ยนแนวโน้มได้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าในรอบนี้การฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันตามมาด้วย volume เข้ามาค่อนข้างสูงเลยนะครับ ผมมองว่า TKN นะครับระยะสั้นก็ย่อลงมาซื้อสะสมได้บริเวณ5บาท90 6บาทนะครับส่วนแนวต้านก็มองไว้ที่ neckline ไปก่อนอันดับแรกที่6บาท30หากผ่านไปได้เนี่ยก็มอง upside ไว้ที่6บาท60นะครับแล้วก็กรณีผิดทางให้จุด cut loss เร็วหน่อยถ้าลงมาแตะบริเวณ5บาท70นะครับก็สำหรับรู้ทันหุ้นภาคบ่ายนะครับมีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ